สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน เมื่อคืนพี่โจรนอนที่นี่ โดมใช่ไหมเนี่ย เขาเรียกโดม เมื่อคืนพี่โจรนอนที่นี่ เนี่ย มีหลายหลายโดมโน่นอีกโดมหนึ่ง พี่เขาเพิ่งจะสร้างเสร็จ อยู่กลางทุ่งนาเลย อยู่กลางทุ่งนาจังหวัดอุทัยธานี เห็นพี่เขาบอกว่าจะมีคนมาดำนามั้งนี่ตรงเนี้ย เห็นเมื่อวาน เขาเข้ารถไถมาไถอยู่ เนี่ย ตื่นเช้ามาก็ได้ กินข้าวกินน้ำ กินขี้โคลนอ่ะบ้านนอกบ้านนอก <laughs> สวยสวย ฝนตกปล่อยๆนะเนี่ย เช้านี้กับข้าวต้ม ข้าวต้มอะไรจ๊ะแม่ยอดยาหยี
ข้าวต้มนักเลง
หืม
ข้าวต้มกุ้ย
โอ้ข้าวต้มนักเลง
<laughs> ไอ้กุ้ย
นี่ อุ้ยน่ารักน่ารัก อันนี้ถ้วยใส่อะไรกาแฟ
กาแฟค่ะ
<laughs> โบราณโบราณ ข้าวต้มเขาก็น่ากินนะ
อืม
ชิมยัง
ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเค มาทานข้าวด้วยกัน
<laughs>
เมื่อกี้รีวิวที่นอน โดมใช่ไหม
ตรง
โดม กินข้าวต้ม
พ่อนั่งผิดฝั่งนะมือชนกันนะ
ไม่ชนหรอก อร่อย
ปลาเค็มอืม
ปลาแห้งอร่อย
อืม
ผัดผักบุ้ง
ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียมอันนี้ปลา
อร่อยอ่ะปลาเล็กปลาน้อยอ่ะ
เล็กปลาเล็กทอด ปลากระเดือดเนาะ ปลากีเดือดหรือเปล่าไม่รู้
อ๋ออร่อยแล้ว
เมื่อคืนนอนหลับฝันดีป่ะ
อืม เจ้าของรีสอร์ททักมา แจ้งค่า แจ้งค่า ไอ้นี่
เอาว่าคาบข้าว
อืมค่าแจ้ง200
ลองไก่กระเทียม
อืม 2 6 2 3 30
ค่าที่พักก็ไม่แพงเนาะ มันเป็นโปรโมชั่นของเดือนตุลามั้ง คืนละ1,200ใช่ปะ
อืมใช่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บคุยกับเจ้าของ
อร่อยไหมกับข้าวทุ่งนา
ไม่อร่อยมั้งหมดเป็นโตแล้วนะ
<laughs> หมดแล้ว
อืมนั่นที่นี่นะเวลามามีเป็นโตมาเสิร์ฟแบบนี้นะ ต้องมีมาตลอด <laughs> นี่
เออใช่
ต้องเหน็บข้างเป็นโตมาตลอด
อืม
เขาบอกว่าเป็น signature ที่นี่เลย
อืม
ดอกไม้เขาเยอะมาก ดอกไม้เขาเยอะมาก ติดหน้าบ้านเหน็บมาทั้ง เสียบเป็นโตมาตลอด
ถ้าใครเข้ามารับชมแล้วก็ ฝากติดตามช่องจอมโจร2แผ่นดินด้วยนะครับ
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ชอบก็ไลค์ถูกใจก็แชร์ให้ด้วย
ตามรอยมาได้
อืม
ที่ปลายนาตากับยาย
ไปนาตากับยาย ทุ่งนาตาเทือง
<laughs> จังหวัดอุทัย
<coughs> จังหวัดอุทัยธานี มาดูเขาทำนากันถ้ามาช่วงนี้นะ
วันนี้เขาจะมาดำนา
วันนี้เขาจะมาดำนา
ถ้ามาช่วง ปีใหม่พฤศจิกา2 เดือนเนี่ยข้าวเขียวแล้ว
ถูก
อืมนี่เขากำลังเมื่อวานนี้เขาเพิ่งจะไถนาเมื่อวาน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องจอมโจร2แผ่นดิน บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า